อย่างไรก็ตามเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าคือการที่เราจากไปนั้นจากไปหมายถึงกลับไปสู่พระบิดานะครับ กลับไปอธิษฐานวิงวอนเพื่อเรานั้นก็เป็นประโยชน์แก่เราทั้งหลายเป็นประโยชน์ยังไงครับเหล่าสาวกฟังแล้วก็งงเพราะว่า รู้สึกว่าอยากจะอยู่ใกล้พระอาจารย์มากกว่าอยากจะอยู่ อยากจะให้พระอาจารย์หรือพระเยซูคริสต์เนี่ยนำอาณาจักรของพระเจ้าให้รุ่งโรจน์เขาอยากเห็นภาพนั้นมากกว่าแต่กลับกลายเป็นว่า พระเยซูบอกว่าถ้าพระเยซูกลับไปอย่างแผ่นดินสวรรค์นะมันจะเป็นประโยชน์มโหฬารกับชีวิตของท่าน นะครับเหล่าสาวกก็ตั้งใจฟังนะผมเชื่อว่าเขาตั้งใจฟังเพราะเขาก็อยากรู้ว่าพระเยซูหมายถึงอะไร นะครับ ประโยชน์จะตกแก่บรรดาผู้เชื่อทุกคนเริ่มต้นจากอัครทูต ของพระเยซูคริสต์ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าพระเยซูคริสต์ไม่เสด็จกลับไป แผ่นดินสวรรค์ องค์พระ ผู้ ปลอบประโลมนะครับพระองค์ผู้ทรงปลอบประโลมใจหรือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะฮะ จะไม่เสด็จมาหาท่านนะครับพระผู้ปลอบประโลมใจนะผมไม่ทราบว่าภาษากรีกว่ายังไงนะครับผมไม่ได้มาสายภาษากรีกซะด้วย นะ ใช้คำว่า พารากิโทสนะครับ ซึ่งแปลว่า ผู้ช่วยนะมาเพื่อช่วย หมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระผู้ช่วยพระผู้เล้าโลมเนี่ยหมายถึงผู้อธิษฐานวิงวอน แทนนะ intercessor นะครับพระองค์มา อธิษฐานวิงวอนมาเชื่อมต่อ ระหว่างผู้เชื่อกับพระเจ้าพระบิดากับพระเยซูคริสต์บนแผ่นดินสวรรค์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เรามองเห็นภาพนี้ไหมครับพี่น้องฮะ การอธิษฐานไม่ใช่การบอก ไม่ใช่การเล่าเรื่อง ไม่ใช่การบรรยายให้พระเจ้าฟังนะครับการอธิษฐานคือ ในมิติฝ่ายวิญญาณการอธิษฐานคือการเชื่อมต่อกับพระเจ้า คือการเชื่อมใจกับพระเจ้าเชื่อมจิตวิญญาณกับพระเจ้า คือการที่ร่างกายของเรานะทั้งกายใจจิตวิญญาณรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อที่จะ ทูลต่อพระเจ้า เขาเรียกไงฮะเหมือนกับเราเมื่อเราอธิษฐานในมิติฝ่ายวิญญาณเรากำลัง ไปยืนอยู่ หน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้านี่คือภาพของการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามาเพื่อนำบรรดาผู้เชื่อทุกคนมันมา present หรือมาเสนออยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระเจ้านะครับพูดง่ายๆพระวิญญาณนำเราให้เป็นจริงในแผ่นดินสวรรค์นำแผ่นดินสวรรค์ให้เป็นจริงในเรา เห็นภาพไหมครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่พระเยซูจะพูดต่อจากนี้นะครับเพื่อประโยชน์ของเรา เพราะว่าผู้ปลอบประโลมใจจะเสด็จมานะครับเมื่อพระเยซูกลับไปแล้วเท่านั้น แต่ถ้าเราไปแล้วนะครับเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่านนะครับ พระองค์จะใช้ พระวิญญาณบริสุทธิ์มาหาเราเมื่อพระเยซู กลับไปนั่งที่พระบัลลังก์ของนั่งที่เบื้องขวาของพระเจ้าเสร็จเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกิจของพระเยซูคริสต์และเริ่มต้นพระราชกิจของพระเยซูผ่านทางพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์ที่ทำงานเหนือคริสตจักรผู้เชื่อและพระกายของพระเยซูในโลกนี้นะครับนี่คือสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทำงาน และพระองค์ยังทำงานอยู่ในทุกวันนี้นะครับการอัศจรรย์ของพระเจ้ายังดำเนินอยู่ นะครับ ข้อที่8บอกว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้สึก ถึงความผิดนะครับรู้สึกตรงนี้ เรามาดูนะครับรู้สึกในรากศัพท์ในสำนวนอื่นใช้คำว่ารู้แจ้ง ก็ได้ นะครับ ในภาษากรีกใช้คำว่า reprove นะครับ reprove หรือว่าทำให้ ประจักษ์ ชัดเจนขึ้นนะครับ พระองค์มาเพื่อให้ สิ่งนี้ครับชัดเจนคือเรื่องของความผิดบาป นะครับพระเยซูพูดไว้ว่าความผิดบาป หน้าตาเป็นยังไงนะฮะพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มาเพื่อคุยให้เพื่อสำแดงความชอบธรรม และการพิพากษาด้วยไม่ใช่แค่ความผิดบาปอย่างเดียวนะครับเรามาดูบริบทสิ่งที่พระเยซูพูดตรงนี้ด้วยกันนะฮะในข้อที่9บอกว่าถึงความผิดบาปนั้นในเรื่องความผิดบาปนั้น ความผิดบาปเดียวนะครับมีเดียวมีข้อเดียว คือพวกเขาไม่เชื่อในเราเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น เรามาดูนะในข้อที่9นี้สำคัญมาก ความผิดบาปที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำมาให้โลกรู้แจ้งเกี่ยวกับเรื่องความผิดทั้งหลายเนี่ย มีอยู่ความผิดบาปเดียวคือการปฏิเสธพระบุตรของพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเองประกาศข่าวประเสริฐแบ่งปันความรักของพระเจ้าไปอย่างคนมากมาย แล้วคนมากมายมีบางคนรับ นะครับมีบางคนไม่รับข่าวประเสริฐนะฮะ นี่คือสิ่งที่พระเยซูบอกว่าพระองค์จะพิพากษาบนบรรทัดฐานตรงนี้นะครับใครที่ วางใจในพระองค์ใครที่วางใจในพระองค์ใครที่ ต้อนรับในพระองค์ นะครับจะมี พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ทำให้ประจักษ์แจ้งอยู่ในจิตวิญญาณของคนคนนั้นว่า เขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับเมื่อเขาได้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับในข้อที่9บอกว่าความผิดบาปนั้นคือไม่เชื่อในพระเยซู ข้อที่10บอกว่าถึงความชอบธรรมนะพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสำแดงเรื่องความชอบธรรม นะครับภาษายิบรูใช้คำว่าซาดิก หรือว่า แปลว่าความชอบธรรมหรือ ความ ถูกต้องต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า นะครับ เพราะฉะนั้นนะความชอบธรรมที่แท้จริง คือพระเยซูบอกว่าคือเพราะพระองค์เนี่ยพระเยซูเนี่ยได้กลับไปหาพระบิดา นะครับและท่านทั้งหลายจะไม่เห็นพระองค์อีกนะครับ ทำไมฮะ ผมเคยคุยกับหลายคนเรื่องประโยคตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขา มีคนที่อ่านแล้วก็รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจทำไมการที่พระเยซูกลับไปยังสวรรค์เกี่ยวข้องอะไรกับความชอบธรรมนะครับอธิบายตรงนี้นะฮะว่า พระเยซู ไปหาพระบิดา ไม่มีใครไปได้ครับพี่น้อง ไม่มีใครกลับไปหาพระเจ้าสูงสุดได้เว้นแต่คนคนนั้นผู้นั้น ที่จากมาและมีที่ของเขาอยู่ ต่อหน้าพระบิดามีที่อยู่ในแผ่นดินสวรรค์เป็นที่ของเขา นะครับคนคนนั้นมีอยู่คนเดียวคือพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นพระเยซูมี สิทธิอันถูกต้องและชอบธรรมนี่คือเหตุที่ว่าทำไมพระองค์บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์มาสำแดงความชอบธรรมก็เพราะว่าเมื่อคนทั้งหลายได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเขาจะรู้ว่าพระเยซู มีสิทธิอำนาจที่จะ ครอบครองแผ่นดินสวรรค์ก็ได้หรือลงมาบนโลกก็ได้นะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้สำแดงผ่าน ยอห์นบทที่16ข้อ10ตรงนี้นะครับ นั้นเพราะว่าและมีคำว่าและด้วยนะฮะ และท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีกนะครับเพราะฉะนั้น หมายถึงว่าอัครสาวกทั้งหลายจะไม่เจอพระเยซูอีกเลยนะครับพระเยซูจะกลับไปแล้ว กลับไปจนกว่า นะในข้อต่อมาข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไรนะครับพระเยซูบอกว่าพระองค์จะได้กลับมาอีกนะครับ ท่านทั้งหลายจะไม่เห็นพระเยซูอีกนะครับ หมายถึงพระองค์มีสิทธิอำนาจ ที่จะตัดสินใจ ที่จะกลับมานะครับ และ ที่จะให้คนทั้งหลาย ไม่ได้เห็นพระองค์อีกต่อไปนะพระองค์มีสิทธิอำนาจที่จะ ไปในที่ที่ไม่มีใครไปได้พูดอย่างนั้นพูดว่างั้นเถอะครับประมาณนั้นนะฮะพระเยซูไปสวรรค์ และพระเยซู จะมีเวลาที่พระองค์กำหนดไว้ว่า เวลาแห่งการที่พระองค์จะเรียกบรรดาผู้เชื่อขึ้นไปเห็นพระพักตร์ของพระองค์เนี่ย เวลานั้นจะมาถึงแต่สาวกจะไม่ได้เห็นพระองค์อีกยาวนานนะครับ ยาวนานแค่ไหนนะ ก็ประมาณ ระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยทีหลัง ข้อ11นะครับถึงการพิพากษานั้นนะเพราะฉะนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดถึงเรื่องสำแดงถึงความบาปแล้วนะครับความบาปคือไม่เชื่อพระเยซู ไม่วางใจในข่าวประเสริฐ ความชอบธรรมข้อที่2ก็คือพระเยซูมีสิทธิ อันถูกต้องชอบธรรม 100% ที่จะกลับไปสู่แผ่นดินสวรรค์เพื่อทวงสิทธิเดิมของพระองค์ นะครับข้อที่3คือการพิพากษา พระวิญญาณบริสุทธิ์มาสำแดงให้เราทุกคนผู้ซึ่งเป็นผู้เชื่อได้รู้ว่าการพิพากษานั้นเกี่ยวข้องกับใครครับ เกี่ยวข้องกับผู้ครองโลกนี้ ใครครับคือผู้ครองโลกนี้ ซาตาน นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นซาตานเนี่ย มันจะครองโลกนี้ได้อยู่อีกนานแค่ไหนมันไม่มีสิทธิ์มากไปกว่าการที่พระเจ้าจะอนุญาตเท่านั้นนะครับ เพราะว่าพระเจ้าจะอนุญาตแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น นะในที่สุดแล้วซาตานจะต้อง ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า นะครับโดยการที่ เขาจะต้องถูก พระเยซูจัดการนะครับ นี่คือวิธีการที่ซาตานสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้นะก็คือทำให้คำพยากรณ์แห่งความพินาศของมันสำเร็จนะครับโดยพระเยซูเป็นผู้ทำ ข้อ11นะการพิพากษา นั้นก็คือเพราะว่าผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว เรามาดูกันด้วยกันนะฮะ ผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาตอนไหนครับพี่น้อง พี่น้องลองคิดดูนะครับ ผู้ครองโลกนี้หรือซาตานถูกพิพากษาตอนไหนกันเราไม่เห็นยักรู้เลยนะครับ คำตอบอยู่ในตรงนี้เลยครับโคโลสีบทที่2นะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ บอกว่าพระองค์ทรงปลดบรรดาอิทธิเทพศักดิเทพ และภูตผีทั้งสิ้นที่มีอำนาจนะครับ พระองค์ทรงประจานมันอย่างเปิดเผยและมีชัยชนะเหนือพวกมันโดยทางกางเขนนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ พระเยซูชนะซาตานนะซาตานโดนพิพากษาแล้ว ตั้งแต่การสิ้นพระชนของพระเยซูนั่นเองนะครับ เรามาลองนึกดูนะในพระธรรมวิวรณ์บทที่12เกิดสงครามขึ้นในสวรรค์แล้วซาตานก็ถูกโยนลงมาอย่างแผ่นดินโลกจำได้ไหมครับ มิคาเอลได้โยนซาตานลงมาอย่างแผ่นดินโลก เหตุการณ์แห่งการต่อสู้ในวิวรณ์บทที่12นั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนพระเยซูสิ้นพระชน 100% ครับพี่น้อง เพราะว่า ผู้ที่ครองโลกนี้ถูกพิพากษาโดยอะไรครับโดยกางเขนนั้นเวลาอ่านพระคัมภีร์นะครับเราจะเดาเอาเองไม่ได้นะเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์จะ ตีความพระคัมภีร์ด้วยกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าต้องอ่านให้รอบคอบและครบรอบด้าน นะครับเราจะบอกว่าซาตานจะลงมาตอน7ปีกาลยุคไม่จริงนะครับลงมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นเกิดการข่มเหงขึ้นในบรรดาผู้เชื่อและคริสตจักรตั้งแต่ยุคกิจการจนมาถึงยุคเราเป็นต้นมานะครับซาตานลงมานานแล้ววิญญาณปฏิปักษ์พระคริสต์มาตั้งนานแล้วนะครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้บอกว่า พระองค์พิพากษาซาตานแล้วเรียบร้อยนะครับ ข้อ11นี้นะ พระเยซูยังไม่ได้สิ้นพระชนม์นะครับในข้อ11นี้แต่พระองค์เห็นภาพแล้วว่าพระองค์จะกระทำสิ่งใดนะครับพระองค์ก็พูดนำร่องไปก่อนเพื่อให้เห็นว่าการพิพากษาจะบังเกิดขึ้นตอนสิ้นพระชนม์ตอนพระองค์สิ้นพระชนม์นะครับ พิพากษาซาตานนะฮะ